สวัสดีจ้าพี่น้อง เอาใส่มือถุงมือผิดข้างอะ พี่น้องจ้า ป้ามาเจอเห็ดตะมุตะมุ ป้าออกมาคนเดียวบ่าย 3 โมง 4 โมงแลงอะจ้ะ พอดีมันมีแดดพี่น้อง มันมีแดด ฟ้าวเก็บฟ้าวแล้ว มีอีกบ่ มีอีกบ่ มันค่ำแล้ว แต่ยังมีแสงแดดเลยออกจากบ้าน พี่น้องจ้า โอ้ย แห้งเด้อพี่น้อง อากาศทรงแห้งๆ เด้อจ้ะ ฮะ แห้งๆ พี่น้องเอ้ย สิมีจักเห็ดจักดอกไหมคะ ก็สิได้จักดอกมาเบิ่งกัน มายามค่ำๆ โอ้ยเนาะ มายามค่ำๆ ฮะ มายามค่ำ อ๋อ พี่น้อง อันนั้นแม่นแน่ๆ แม่นแน่ๆ พี่น้อง ข้อยเห็นแล้ว นู่นนู่นนู่น พวกเจ้าจะเห็นไหม ข้อยบ่ฮู้ นี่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  อ๋อ พี่น้อง อ๋อ โอ้ย โอ้ย พี่น้อง ว้าว อวบอัน ยังเป็นสาวอยู่ ไปพี่น้องจ้า ค่อยหมาน ค่อยหมาน ได้สองดอกเลยจ้ะ ได้สองดอก ปิด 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 มีอีกบ่ มีอีกบ่ อายดิพี่น้อง นี่ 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 มีค่ะ มี นู่นนู่น ตายแล้ว เจ้ามาผู้น้อยแท้ เฮ้ย ใส่ถุงมือผิดข้างบ่ถนัดเลยพี่น้อง นู่น นั่นเห็นปะ โอ้ กล้องกระไดโฟกัสแน่ อุ๊ย นี่ บ่เอาแล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนมือ มีอีกบ่ มีอีกบ่ เปลี่ยนมือใส่อันถุงมือพี่น้อง แม่นหยังนี่ ใส่อันนั้น โอ้ย เห็ดเผิ้ง โอ้ย เพิ่นเน่าอ่ะพี่น้อง ดูเพิ่นเด็กน้อยเนาะ เพิ่นอันขึ้นลาจ้ะ เพิ่นขึ้นลา เพิ่นขึ้นลา ไปอีก ไปอีก อย่าไปอีก มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้ย มีอีกไหมคะ มันคือทรงแห้งเด้อพี่น้องค่ะ อันข้อยใส่ถุงมือผิดข้าง ข้อยใส่ถุงมือผิดข้าง ใส่ข้างซ้ายข้อยบ่ถนัดนะพี่น้อง สิได้เปลี่ยนถุงมือ เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทาง แม่นมันนั่น แม่นหยัง แม่นหยังนั่น อ๋อ แม่นไหม แม่นไหม เห็ดอยู่ แต่บ่แม่นเห็ดโตเอา เห็ดนี่บ่เอา เห็ดนี่บ่เอา จะเอาเห็ดเผิ้งหวานนะจ๊ะ เออ จะเอาเห็ดเผิ้งหวานนะพี่น้อง สิมีอีกจักดอกไหมคะ ส่อง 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 อ่ะ เอ้า ย่างมาส่ำนี้หยังก็คือจั่งเริ่มเมื่อยละ <laughs> เดินมานิดเดียวเองนะ ซะ ได้เห็ดอันสามดอกกลิ้งโคโลโคโลอยู่ในกะต่า ระวังขาหักหัวหักมือเด้อจ้ะ โอ้ยเนาะ เอา ข้อยพักกล้องไว้ก่อนพี่น้อง เขาว่าเขาบ่ทันเห็นหยังดอก พี่น้องจ๋า เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว นู่นแน่ ดอกหนึ่งนะ ตะมุเลยจ้ะ เห็นบ่ เห็นบ่ นายดอกน้อยน้อย นั่นเห็นบ่ <sighs> เฮ้ย ป๊าด แขนอันตันเลยพี่น้อง ดีนะเขาเปลี่ยนถุงมือเป็นข้างขวา ทำบ่ซั้นก็จับหยังบ่ถนัดเลยพี่น้อง นะ เบิ่งดอกนี่อะ น้องขา มองเห็นแต่ไกลแต่ไกลเลยจ้ะ พอดี <laughs> โอ้โห แข็งปากเลยพี่น้อง เฮ้ย แข็ง แข็งปกเลย สวย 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 อ่ะ ปิดรู ปิดรู นั่น เดี๋ยวจะไปตัดขาบ้านมื้ออื่น มีอีกบ่ มีอีกบ่ เบิ่งซ่าๆ ไปเร็วสิบ่เห็นหยังเลย เพราะว่าหยังพี่น้อง มันอัน เข้ามาในป่าสิ มันสิมืดสลัวนะจ๊ะ นะ ไปเร็วสิบ่เห็น เนาะ ไอ้หมู่ตูมตะมุตะมินี่แหละ ไอ้โตหายากพี่น้อง นะคะ โอ้ย โอ้ย โอเคอยู่ เอา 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 นะ กบบ่พี่น้อง มีกบน้อย บ่ออม บ่ออม <laughs> บ่กินกบน้อย เห็ดหยังเนาะ บาดเห็ดหยังเนาะ อุ้ย ยาย เฒ่าแล้วบ่ เฒ่าแล้วบ่ อ้าย เฒ่าไหมอ่ะ อุ้ย ฮะ ใช่ไหมเนาะ โอ้ยเนาะ ได้แต่ขาบ่ พี่น้องจ๋า ได้แต่ขาเบิ่ง ดอกเขากะ ฟองน้ำเขากะนิ่มเนาะ อุ้ย ขาก็บ่เอาดอกจ้ะ อ่ะ บ่เอา บ่เอา เดี๋ยวไปหาใหม่ หาใหม่ หาใหม่ เห็ดหมู่นี่อันนั้นเหมือนเราพี่น้อง ดู นะ เห็นบ่ อ้าย ไม่โอเคจ้ะ บ่โอเค โอ้ นี่ก็เฒ่ามาแล้ว นี่ โอ้ย อันนี้เห็ดเผิ้งหวาน ร่องรอยเห็ดเผิ้งหวานเลยพี่น้องนี่ โดนแมลงกินแล้ว อุ้ย นี่ก็ร่องรอยของเห็ดเผิ้งหวานพี่น้องดู เปื่อย เอา เห็ดผึ้งหวานโดนกินนะ อันนี้บ่หวานจ้ะ อันนี้เป็นเห็ดละโงกอะพี่น้องดู อ้าย คือบ่พ้อเห็ดเผิ้งหวานจักกะดอกแน่เนาะ เนาะฮะ เฮ้ย ดอกบานบ่เอาเด้ อยากได้ตุ้มๆ <laughs> ไปต่อ นี่ เจอเห็ดของมักแล้วพี่น้อง เฮีย หน่วยอ้วนเอาเปาะเลย เฮ้ย บ่มีฮอดอันนั้นพี่น้อง บ่มีฮอดหนอนกิน ข่อยมักตัวเห็ดตัวนี้ มักตัว เอาสองหน่วย อุ้ย งามพี่น้อง หน่วยนี่งาม อุ๊ย งามแต่ว่ามีหนอนกิน ว้าย จะได้บ่นี่ โอ้ ได้พี่น้องนี่ ได้เท่านี้แหละจ้ะ นะ นี่ พอได้เท่านี้ก็โอเค ไม่ต้องมากมาย มึงเห็ดแม่ ดอกงามพี่น้อง นี่เห็นบ่ ข่อยสิได้กลับบ้านแล้วเด้ มันค่ำแล้วจ้ะ นี่เห็นบ่